พี่น้องเอ้ย ได้หลายไฮ่เติบ พักเที่ยงแล้วจ้า ตอนนี้ 11 โมงนะคะ 30 กว่านาทีค่ะ หนูลงจักโมงฮู้บ่ 8 โมงครึ่งค่ะ หนูลง 8 โมงครึ่งค่ะ ฮะ ล่าสุดเขาฆ่ากันตายซะ ไผฆ่ากันตายสุ ฮะ พี่น้อง ไผฆ่ากันตายนี่ กูได้ยินว่าอยู่กลางไฮ่นาพุ้น น้องมึงก็ซื้อหมากม่วงนำกูติ กูขาย 25 บาทหนึ่งดอก สามหมาก สี่หมาก
สามหมาก สี่หมาก ซื้อมา 10,000 กีบ มาขาย
10,000 กีบ บาทต่อนี่ 20 บาท ซื้อมานั่น
มาขาย 25 บาท
กำไรกูเด้
เนี่ยพี่น้องเอ้ย นั่นนี่มันมาใส่เสีย บัดเขาด่านะ
แล้วบ่ได้ด่ากู เขาบ่ได้ด่า
กูเลยนะ น้ำต้มกูเลย
อ้าว โอ้ย เจ้าของนาพาขึ้นแล้วค่ะ
คะน้าเฮานะ คะน้ากูนะ
น้ำค่ะคุณนะ
แก้วมันบางนะ
โอ้ย ข้าวตังนาอหลี น้ำบ่นาธรรมดาค่ะ นอนเกลือเอกแรกค่ะ จะตัดว่าจังได๋เหรอ ฮะ เมื่อยด่าแล้ว
โอ้ย มันวิด
ตอนนี้อันกำลังหิว
เมื่อยด่าแล้ว
สิด่าอันหัวหน้ามันนี่ ขึ้นมาไวๆ เนี่ยเฮ้ย ขึ้นมาไวๆ เนี่ย
เมื่อยเด้
ตะวัน ก็แม่นกูหรือว่ามึงนะ กูนี่สิขึ้นย่างก็ไปเถียงพุ้น
โอ้ บักไกลๆ เด้คุณอาว เถียงน่ะ แต่นี่ฮะ บ้านน้องซิโน่พุ้น
กูว่ามันซาใจแล้วกูจะสิมากูนี่
โอ้ย หน้าเขาอยู่ส่งงูเหลือมพุ้น
ได้บ่ได้พวกกี้กูก็สิเมือก่อน
แต่นี่ฮะ บ้านน้องซิโน่พุ้น สบายควบไก่นะ แต่เฮือนหาหน้านะ
ใส่กูนี่ เห็นว่ากูทุกข์ก็อย่ามาดูถูกดูหมิ่นกูได้ตีปากเด้อ ทุกข์ก็บ่ได้ขอข้าวเขากินได้ ขอข้าวพี่น้องกูกินได้
พี่น้องไปกินอยู่
เออ
ยายหังยังขออยู่
เขาบ่ได้กินแต่บักบอยก็ถึงสอบข้าวสาร
เต้กูบ่ได้กินแต่เฮ้ย
ฮะ อ้าว ข้าอีต้นแขวว่อง กูขยัน กูแขวว่องกว่าเก่า เขาก็เลยให้กูกิน แขวกูก็ยัง
ใส่ยายแขวนะ
มันสิดีบ่ มึงเบิ่งแขวดูน่ะ
แขวกูก็ยัง
ล่าสุดเลยก็นอนสิติดกันกลางไฮ่นาอีกแล้วพี่น้อง
กูกำลังหิวข้าว กูอันเกี่ยวกับข้าวแล้ว
บ่หิวแล้ว เกี่ยวกับตัวเองกันมื้อนั้นกับมื้อนี้กินนี่
ยาย มื้อหน้าเราจะใส่สีแดงมาเด้อ
เยอะเอาเลย
เทื่อหน้าจะใส่สีแดงมาเด้อยาย
มาใส่สีแดงให้ยังก็เรียนนี่มันได้
มันแนมบ่เห็น
มันมืดบ่
เออ
ดำคือกันล่ะ มันจังดำปึ้ง
ไปใส่สีดำกูแฮง
จอดลูกมึงนะผู้
สีกับผิวน่ะเข้ากันเลย สีเสื้อกับผิวนั่นน่ะ
ดำมาน้องกระโฮมในน้ำ
แค่ไปใส่อีกสีหนึ่งเนี่ยบ่เห็นเลยนี่
โอ้ย บ่าวผักกะแยงมาให้แม่อยู่ค่ะ มาที่ผักกะแยง
อันนี้ก็บ่ต้องเกี่ยวซอย อันนี้ก็ได้ บ่ แข้วน่ะคือเหี่ยนบ่ได้แข้วนะ ฮะ บ่ แข้วคือเหี่ยนเบิดบ่
มันแมง
จะแตกแต่ขนมหลาย
ขนมก็บ่ได้สแต็ก
แตกหยังซะ
บ่ได้สแต็กหยัง
ผมน่ะ คันกูอยู่ใกล้นี่กูจัดการให้
เออ แต่กี้น่ะแม่ขายเครื่องแล้วสแต็กแต่ขนม ตอนนี้แม่อย่าขายเครื่องแล้ว บ่ได้อมขนมแล้ว แข้วก็เลยแมง เอ้า
บ่ต้องจ่งผมเลย
อมขนมหลายมันบ่ได้ดีเด้อแข้วน่ะเด้อ
เขากับกูจับมีตัดใส่แล้วกู ผมยาว กูตัดให้เอง
รุ่นเฮาน่ะบ่ได้กินขนมเฮ้ย จักสิใส่ขนม
นี่รุ่น นี่รุ่นลูกเจ้านี่
คือสิเอาแล้วข้าวเช้าเนาะ จังสิพักผ่อน
รุ่นเจ้าน่ะกีบหนึ่งกะ
หลายน่ะ
กีบหนึ่งน่ะบ่แม่นสองมือฮุบเลยบ่ <laughs> แม่นบ่ยาย กีบหนึ่งน่ะสองมือฮุบบ่
เฮ้ย โตเขียวๆ เนี่ย โตเสียนะได้ เฮ้ย เขียวฟาดไปแล้วบ่
จังรุ่นแม่เราว่ากีบหนึ่งน่ะสองมือฮุบเลยได้กีบหนึ่งนะ
มันอยู่บ่แม่น
เจ้าเองได้เฮ้ย
นิสัยหมูมันอยู่นิสัยชู
หมูมันบ่
เจ้าน่ะ
อยู่นาโนนพุ้น
เออ
โอ้ย โนนกันแล้วมันไกลกันแล้ว โอ้ย เต็งเกี่ยวเขาเจ้า เต็งมาหลักอันเกี่ยวเอาสักคืน
ปล่อยเขาเขา
ไปปนกัน
คือบ่ว่าเขา
คันบ่เห็น
เขากอบกันโดย คือบอกว่าเขามาเกี่ยวเอาก่อนมึงนะวะ
กูกับกูแล้วกูเป็นคนละ
ขอไป
ว่าเพิ่นว่าเกี่ยวจะมาเกี่ยวเอาดอนเจาะเจาะเกี่ยวหมูมัน
หลายเติบแล้วเนาะ
มาแย่งไฟยังกลางค่ำกลางคืน หลายเติบได้ยายเอ้ย
เรื่อยเป็นตังเงินดอกกุหลาบหอมๆ 30 บาท คนเบิ่งบักหลาย
คนเบิ่งแต่ 500-600
เขาบ่มีดอกกุหลาบ
ของบ่มีผู้ใดแสดงให้เนาะ
มึงก็บ่ได้แสดงเนาะ
โอ้ เดี๋ยวๆ นี่ไปใส่ชุดยังแสดงยาย
อ้าว ชุดเด็ดๆ เนาะเฮ้ย
โอ้ย ตายพอดี
เฮ็ดนี่ไง
ขนาดใส่ชุดนั้นนี่ยังสิตาย ไปใส่ชุดนั้นเนี่ยตายพอดีเลย
บัดยามนอนพุ่นมันฮ้อน
ยามนอนมาผัดหนาวได้บัดนี้นะ ซ้ำสิแตก
เออ
ข้ามาผัดเย็นหนาว
กูนี่แหละสิแล้วนำหลังหมู่ช่วย
แล้วนำหลังจะนายเขาก็ยังมี
กูบ่มีเงินจ้าง
จักมึงจัก
เกี่ยวสองผัวเมียงอมๆ ใช่ไหม
เออ ได้ฝากมา
ฝากไปใส่นี่จู
เอา <laughs> หิ้วขึ้นยายนั่น หิ้วขึ้น
อ้าว
ขึ้นพี่น้องเอ้ย ไอ้ดำ ไอ้ดำระวังแตนตอดเด้อ ไอ้ดำเอ้ย ขึ้นนะเด้อ
ไปลุยนะ
เฮ้ย มันไปเล่นอยู่ไสอันนี้นะเฮ้ย ป้า ป้า เออ ดีเนาะ ลูกเจ้านี่เนาะ หลิ้นน้ำเก่งเนาะ ไผขึ้นมาขายบ่ โอ้ย กูก็เดี๋ยวไอ้ดำขึ้นซะดอก
เต็มท้องแล้ว ไอ้ไข่พอแล้ว
เอาอีก เอาอีก ไอ้ดำเอาอีก ไม่ใช่
ไว้ดีป่ะลูก เต็มเบิดท้องเลย
ป้า เสื้อเจ้านะ สิใส่ไปงานบุญงานบินมาใส่เกี่ยวข้าว เก็บเอา งัวสิกินนะ เห็นบ่น่ะ
กินซะ โอ้ ดีดเนาะ
ดีดหัวมันแน่ <laughs> งัวเอ้ย ดีดมันได้งัวเอ้ย นี่เก็บเอาไอ้ดำนี่
เต็มท้องอะไรนี่
เก็บเอา
มันบ่มีหม่องใส่แล้ว
เต็มกับคอดใส่เสื้อคอดเอา คอดขึ้น ไอ้ไว้ เออ จังซั่นแหละ จะมาชั่วเด้อเด้ แหน่ด่าคนละบัดนี้ จะแม่นชั่วแม่นซ้ำ เสื้อบักใหญ่ๆ นุ่งมาตายยังขอดมาค้ามบ่เป็นนี่ จักลูกผู้ใด เอาแม่มันอยู่ไส
โอ้ย เฮาอบผิวนี่ เฮาอบผิว เห็นบ่ เฮาอบผิว เฮาขาว
ใช่ เออ ขาวขึ้น ไอ้ดำขาวขึ้น
นั่น เห็นบ่
เอา นี่ เก็บอันนี้ เก็บอันนี้ไอ้ดำ
เฮาอบมา 8 มื้อ
โอ้ย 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 8 มื้อ
แต่ละมื้อ แต่ละมื้อบ่ได้เห็นหยัง
8 มื้อตาย พี่จ้างได้มันไปเกี่ยวข้าวถึงเขาด่าไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้บ่
โอ้ย มันมี เอาสอดซ้อมเด้อ
จะใส่ตัวได้ไปหรือกระดาษ ใส่ไปอีกก็จึงสิด่าอีก พี่น้องขึ้นหากินข้าวซะก่อนบัดนี้
พอแล้วครับ พอแล้วครับ
พอแล้ว คายพอแล้ว เอาไว้กินมื้อหน้าแน่
อย่าเฮ็ดได้ ปลากระแยงน้ำพรเฮาสิตก
โอ้ย เหมือนเด้ ไปขึ้นไป
ไอ้ไข่มาขับรถ ไอ้ไข่
ขึ้นพี่น้อง โอ้ย สมัยแดดเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้าง ไทเฮยยายตอด มายายตัด คือมาแดดอิ่มๆ นั่นนี่เหรอ ลมก็บ่มีบัดนี้ อิงติ้งให้กว่าอีหยังเอาโลด ป๊าดเนาะ บ่ให้อยากตายเนาะได้เหรอ ลอยแข้งลอยขาเด้ โอ้ย สมาแดดแท้แดดว่าเถอะ น่าใส่ขี้เมฆนะ บ่มี มีแต่แดดอย่างเดียว เออ ขึ้นหากินข้าวพี่น้อง ได้เวลาพักเที่ยงขึ้นกินข้าวแล้วค่ะ ป๊าด เกิบก็บ่ใส่ให้ลูก ที่มันตายยังบ่ฮู้ติว่ามันแดดมันฮ้อนนะ ตีนน้อยๆ มันก็โพงเบิดตัว อุ้มเอา <laughs> จักลูกผู้ใดเด้ จะแม่นสัวเด้ จักลูกไผ
นี่แหละมันอยู่
เดี๋ยวเก้าเด้
โอ้ย เฮาหาเฮาบ่สุก
สองไฮ่สามไฮ่เด้ สามไฮ่เด้นี่ เออ คันบางๆ เนี่ยสิไปไวอยู่ คันบางๆ นั่นนี่นะ อันนี้รถหน้าตึดหน้าตึด เอาคนหนึ่งไปตายซะเลย ลูกจ้ะนะ ฮะ
ทางหลัง
เออ ทางหลัง <laughs> ไปโดดน้ำไป โดดต้วมลงโลด ให้ยายตอดงมเอา งมแล้วก็มาซากตาคือผานี่
อร่อยนะ เป็นอยู่นะ คำเดียว
โอ้ย เขานะพี่น้องเอ้ย โอ้ย เมื่อยเด้ เห็นเขาแล้วเมื่อยเด้เนาะ ถึงแล้วพี่น้องเอ้ย เถียงเฮือน เฮือนไหม โอ้ย ลอยแข้งลอยขาเด้ ไอ้ดำ ขี่รถมาเอาข่อยแน่ ไอ้ดำ ขี่รถมาเอาข่อยแน่ ย่างสิบ่ฮอดเฮือน เมื่อยเด้ เสียงก็จนสิบ่มีแหละ เป็นหวัด 3-4 มื้อ กกตาลก็ตายพี่น้องเอ้ย จักเป็นหยังนะ ถืกไฟเขาเผาบ่ เจ็บตีนนะ อย่าบางทีน้ำหน่อซ้ำ โอ้ย เพลียค่ะ หนูขึ้นนำหลังหมู่เด้อค่ะ <laughs> ใครขึ้นนำหลังหมู่เด้อ <laughs> แม่น สิมาเถียงหนูบ่ได้เด้อ หนูขึ้นนำหลังหมู่ได้ <laughs> อย่านะ อย่ามาพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะ ฉันขึ้นทีหลังนะ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยเด้ ชานม ชาเขียว อีเขียว โอ้ย หยอกกัน โอเค พี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้เนาะ ทำเป็นตอนกินข้าวเนาะบัดนี้ ได้หยังกินต้องเบิ่งคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วแรกนะ เอ็กซ์ติดอันมักพริกลงมาให้โต